वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้ง กับคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำปี 2564 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีมีน คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกชีวิตที่ต้องการคือความสุขความสำเร็จทำอย่างไร บางครั้งสิ่งที่เราพูดไปมันก็เหมือนความงมงาย แต่เราต้องแบ่งแยกให้ถูกต้อง ศรัทธาหาใช่ความงมงาย ศรัทธาคือความเชื่อมั่นก้าวเดินไปด้วยพลังใจแห่งความเชื่อ ด้วยพลังใจที่เข้มแข็ง เชื่ออย่างมีสติ มหาเดวีเชื่อว่าปีที่ผ่านมา เป็นปีที่หลายๆคนพบกับอุปสรรคปัญหา ไม่ใช่ตัวเราอย่างเดียว ทั่วโลกพบกับอุปสรรคปัญหา เรามีเพียงใจที่มีความหวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่คือปี 2564 เราจะได้พบกับความสุขความสำเร็จ โลกของเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ใช้ชีวิตอย่างมีสติ บางทีเราใช้อดีตที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ให้เราเพื่อให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ และมีสติในทุกก้าวย่างที่เราจะใช้ชีวิตค่ะ มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีมีนประจำปี 2564 ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับงานด้านต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับธุรกิจต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ คุณจะได้โชคจากทางไกล หรือเกณฑ์การเดินทางไกลต่างประเทศ จะได้เจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หรือเป็นไปได้ที่คุณจะต้องได้แก้ไขคลี่คลายปัญหาเก่าๆ บางทีการที่เราแก้ไขจัดการให้มันจบสิ้น มันก็ดีกว่าให้มันค้างคาค่ะ คนสูงขาวจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล บุคคลนี้คุณอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้ว จะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ หัวหน้างาน ญาติผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะให้โชคให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงิน ระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขาเขามาดึงดันเอาเรื่องกับเราขอให้ระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะบางทีคำพูดที่เราพูดออกไปมันก็ไม่สามารถเก็บคืนมาได้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอ่ยอะไรขอให้มีสติคิดถึงผลได้ผลบวกผลเสียแต่บางทีเนาะเมื่ออารมณ์มันมามันก็ควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดค่ะระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะสำหรับชาวราศีมีน การงานค่อนข้างยุ่งวุ่นวายมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้างานระมัดระวังงานดินพอกหางหมูเป็นพวนเป็นอะไรเราต้องแก้ไขให้มันผ่านพ้นอย่าหมักหมมไว้ค่ะวันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะจะได้โชคจากคนอายุน้อยกว่าคนอายุน้อยจะนำโชคนำสิ่งที่ดีมาให้คุณอาจจะได้เจอคนรักที่อายุน้อยกว่าหรือลูกบุตรหลานบริวารจะนำโชคนำข่าวดีมาให้กับคุณค่ะจะได้ข่าวดีสิ่งดีๆจะมีเข้ามาจากคนทางไกลและช่วงนี้เป็นช่วงดวงที่โดดเด่นจะประสบความสำเร็จคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะ The Sun ช่วงรุ่งโรจน์แห่งชีวิตกำลังจะก้าวเข้ามาแม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีปัญหาเมื่อแสงพระอาทิตย์สาดแสงส่องมาที่มืดมนคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จการเดินทางไกลต่างประเทศงานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะอุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ถึงแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้ต้องจัดการแก้ไขคลี่คลายแต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะเรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลต้องแก้ไขคลี่คลายเรื่องราวเก่าๆอย่าลืม แม้อดีตที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องทุกข์เรื่องเศร้ายังมีอนาคตเราต้องสร้างพลังใจให้กับตัวเองค่ะเราต้องคิดว่าเราทำได้จัดการได้ต้องผ่านพ้นเชื่อมั่นในตัวเองต้องมีความภูมิใจในตัวเองแล้วเราจะก้าวผ่านไปได้ค่ะสับสน สองจิตสองใจจะเดินทางซ้ายหรือเดินทางขวาจงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองแม้เราจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเลือกจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่เมื่อเราได้เลือกแล้วเราต้องน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองค่ะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะวันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขคลี่คลายอุปสรรคไปได้ค่ะเงินจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองการลงทุนร่วมหุ้นการจัดการคุณจะแก้ไขคลี่คลายไปได้ค่ะโชคจะอยู่จากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะมีโชคจากทางไกลจากทางต่างประเทศค่ะ บ่วงวิบากกรรม สิ่งที่คุณทำไว้บ่วงชะตาชีวิตของคุณต้องพบเจอ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้อยากพบเจอกับสิ่งนั้น แต่ทำไมเราต้องได้พบเจอ มันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องชดใช้ เหมือนทำดีได้ดี ทำไม่ดีไว้มันก็จะกลับตอบแทนเข้ามา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือบ่วงชะตากรรมค่ะ ยังคงต้องเหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค เกณฑ์การเงินกำลังจะมีเข้ามา อาจจะเป็นเงินที่ไม่เยอะ แต่ก็ยังพอแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การเงินจะเข้ามือ อาจจะเป็นเงินพิเศษที่รอคอยอยู่ก็จะได้ค่ะ อาจจะมีเกณฑ์การลงทุนอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆจะประสบความสำเร็จ การร่วมหุ้นลงทุนในช่วงนี้ ถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับต่างประเทศก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ใครที่มีคู่อยู่แล้วจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังค่ะ บางทีการโกหกมันอาจจะมาทำร้ายเราทีหลังนะคะ ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ มีเกณฑ์ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ หรือได้อะไรใหม่ๆ จัดการอะไรใหม่ๆ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย การโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง บางครั้งสิ่งที่เราไว้ใจมากเกินไป มันอาจจะไม่ดี ระแวง ขอโทษค่ะ ระมัดระวังได้ แต่อย่าระแวง เพราะระแวงจะทำให้คุณต้องเศร้า ต้องทุกข์ คือมันไม่มีความสุขอะค่ะ บางทีเราระวังได้ แต่ก็ อย่าระแวงค่ะ เพราะความระแวงมันจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจ ไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นขอแค่ความระมัดระวัง แล้วมีสติ แล้วเราจะแก้ไขคลี่คลายจัดการทุกอย่างไปได้ค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับชาวราศีมีน ประจำปี 2564 เกณฑ์ความรัก ใครที่ยังโสดมีเกณฑ์ได้ความรักครั้งใหม่ แต่อาจจะอีลุงตุงนางบ้าง เมื่อมีรักใหม่ รักเก่าก็ยังคงย้อนกลับมา เหมือนคล้ายๆชุลมุนวุ่นวายกับความรัก เพราะฉะนั้นมีสติในการตัดสินใจ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกทางไหน จงน้อมยอมรับได้เกิดขึ้น เพราะปีนี้เป็นปีที่คุณต้องได้เลือกค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว จะมี ชุลมุนวุ่นวายเหมือนกัน แต่ก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ เพราะความรักครอบครัวความสุขจะเป็นของคุณค่ะ ความสุขของครอบครัวกำลังจะมีเข้ามาในปี 2564 แม้ใครจะโกรธกัน แม้ใครจะมีความทุกข์กับคนรัก ก็จะประนีประนอมปรองดองกัน เป็นปีที่ดีของคนมีคู่ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคารก็จะมีเข้ามา และเงินร่วมหุ้นลงทุนไว้ก็จะกลับตอบแทนเข้ามา แม้จะไม่มากแต่การเงินก็ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะสำหรับชาวราศีมีน ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน หากเป็นงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ การค้าขายระหว่างประเทศหรือเกี่ยวข้องกับการเดินทาง ประสบความสำเร็จค่ะ ช่วงรุ่งโรจน์กำลังจะก้าวเข้ามา แม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่ชาวราศีมีนก็จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี และจะได้โชคจากทางไกล สุขภาพเพียงแค่ระมัดระวังความอ่อนเพลียความเหนื่อย เพราะว่างานค่อนข้างยุ่งเหยิงแต่จะมีโชคในเกณฑ์การงานเช่นเดียวกันค่ะ สรุปครบแล้วสำหรับชาวราศีมีน มหาเดวีหวังเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งสำหรับการทำนาย จะนำทางให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรค สิ่งไหนที่ไม่ดีระมัดระวัง สิ่งไหนที่ดีเราก็น้อมยอมรับ เพื่อเราจะได้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ บูชาองค์พระศิวะในปีนี้จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่โฆษณาชวนเชื่อ แต่คือความศรัทธาจากมหาเดวีค่ะ เรามีสติเรามีความนึกคิดอยู่แล้ว พิจารณาด้วยตัวเองว่าสิ่งไหนที่เราควรทำหรือไม่ควรทำมีสติในการตัดสินใจในทุกสิ่ง แล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ปีนี้เป็นปีที่ดีของชาวราศีมีน ขอให้ทุกคนพบกับความสุข ความเฮงๆ ปังๆ ขอบคุณค่ะ